ใส่ไม่ได้
ใส่เบสใส่ไม่ได้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใส่เสื้อ สวัสดีคนทั้งกองก่อน อ๋อกินน้ำแต่เช้าเลย
กินน้ำแต่เช้าไม่ได้กินน้ำจากบ้านเหรอ
คอแห้ง
มาคอแห้งแต่เช้าเลย
ยังไม่ทันคุยกันเลย
เอาไงอะ
กินเลยเหรอ
ข้าวอ่ะ
กินเลย
ทำอะไรกินข้าวเหรอ
ข้าวเหรอ หิวเหรอ
กินก๋วยเตี๋ยว
ว่าแล้ว
ทำไมเอากินแบบข้างในไหมให้กินกับเพื่อนข้างในไหม อันนี้ให้มากินก๋วยเตี๋ยวไปก่อน อันนี้เผื่อไม่อิ่มก๋วยเตี๋ยวกินไม่ต่อ
ให้น้ำไปเลยเผื่อกินก๋วยเตี๋ยว
เออเออเออพี่เต่าเอาน้ำ
แล้วเช้า
ตื่นแล้วหิวเลยอ่ะ
ที่ว่าร้านก๋วยเตี๋ยว ไม่ได้กินข้าวเหรอ
เมื่อคืนไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยว
หันมาพอดีเลย
อะไรนะยาย่าไปกินข้าวอยู่ อ๋อ เรือรังมาถึงตอนเช้าเลยอะ
อะไรเลยก็นี่มันโล
ไม่ได้ความสุขของเราคืออย่างนี้แหละ เมื่อวานนี้แหมยิ้มกันทั้งทางร้าน เต๋าใจเย็น
อ่ะ
อันนี้เตาจะไว้
แย่งน้อง
ครับทำไมไม่คนละสีอ่ะ
เอาก็คนละร้าน
ก็คนละร้าน
กินไปก่อน
เออคนละสิมันมีชาเนสกับชา เรียกอะไรอะ
ชาตาเผากับชา
ชาไอซ์อะเออ
เมื่อคืนไม่ได้กินข้าวค่ะ
เธอชาอะไรนะ
ชาอูหลงนะที่เราพูด
อะไรครับ
เขาถามว่าเมื่อคืนไม่ได้กินข้าวเหรอ
กินครับ
ตื่นเช้าไงหิวเร็ว
ตื่นเช้าหิวเลย
เต่าถ่ายข้างนอก
ไข่
ไม่ต่อ
ผล
กำลังวิเคราะห์อยู่วันนี้มีบทอะไรบ้าง
ประมวลผลอยู่เหรอ
ถ่ายข้างหน้า ถ่ายไหม ต่อถ่ายข้างหน้าไหม
วันนี้เอามาถ่ายข้างนอกไหม
ไม่แน่ใจครับ ไม่รู้เหมือนกัน
รู้อะไรบ้างเต๋าบอกพี่มา
ถามว่าอะไรครับ
โอ้ย
จ้ะ
อย่างนี้ไม่ได้
ขอบคุณมาก
พูดอย่างนี้แล้วอย่าเสียใจนะชาเย็นคืนมา เดี๋ยว ไอ้ที่งุบงิบงุบงิบแล้วจะได้มีเยอะตลอด